หลายเรื่องเลยค่ะ เอาเรื่องดีๆก่อนนะ เรื่อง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 ทรัมป์อะ มันจะอ่าอันนี้มันจะเป็นผลดีกับเราหรือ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 เปล่าคะ
อะไรเป็นผลดีกับเรา
ไอ้เรื่องที่ว่าสภาเขาเหมือนกับว่าไม่ให้เรื่องภาษีอะค่ะ
อ๋อ ผมว่าเราเราเรา square มึงเราไม่มีปัญหาอะไรหรอก ไม่ว่าผลเขาจะตัดสินยังไงยังไงเขาตัดสินไปว่าว่าว่าถูกต้องเราก็เราก็เดินไปตามเดิมแล้วเราก็ก็ก็ทุกคนก็ status เท่าเดิมอ่ะ ก็เราเราอยู่เหมือนเดิมไงครับเราก็แข่ง
ภาษีจะไม่กลับไปที่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเหรอคะหรือว่ายังไงคะ
อ๋อ ถ้าถ้าถ้าทำชนะนะก็ก็เหมือนเดิมแต่ถ้าไม่อย่างเงี้ยนะเขาจะกลับไปตรงไหนมันก็เหมือนกันทุกประเทศก็กลับไปเหมือนกัน เพราะว่าวันนี้การแข่งขันเนี่ยเราไม่ได้แข่งขันกับอเมริกาเราแข่งขันกับประเทศที่ส่งไปอเมริกาถูกไหม
อืม
มากกว่า
อืม
แล้วผมก็ยังเชื่อว่าไอ้กลไกโลกเราใบนี้มันก็ต้องดู ดูอยู่แล้วล่ะมันก็แข่งขันกันอย่างนี้แหละนะถ้าจะมีก็เฉพาะกับอเมริกาบางส่วน แล้วก็อเมริกาก็มีกับโลกเราแค่ส่วนหนึ่ง และจริงๆไอ้ที่เราได้เปรียบอเมริกาส่งออกเยอะเนี่ยจริงๆมันส่วนหนึ่งมันไม่ใช่เราผลิตเองก็เยอะนะ
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆกระทบเราไม่น่าจะมีปัญหาครับถ้าเราแก้ปัญหาให้ถูกทาง
อ่าก็งั้นก็ก็ก็เหมือนกับว่าไม่ไม่มีปัญหาอะไรเหมือน
ไม่มีปัญหา คือคือปัญหายังเท่าเดิมปัญหาเท่าเดิมนะเท่าเดิม
เท่าเดิมโอเค ทำ